Waiting around is a waste. And counting the days is November. Loving is good as they say. Now I'm so lonely. Oh, I wish I find another that could help me. Now I'm crying in my room, so skeptical. Still I want
พี่โหน่งคะเสาร์นี้น้องฮัทจะขอเรียนเป็นออนไลน์แทนค่ะเพราะว่าน้องไม่สะดวกเรียน On-site นะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm so lonely. Oh, I wish I find another that could help me. Now I'm crying in my room, so skeptical. But still I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid.
2ยกกำลังจำนวนสมาชิกก็คือ2ก็จะได้4ตัวใช่ไหมก็คือไม่ต้องแจกตรงนี้เอง แค่นั้น สำหรับวิธีการถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยากเห็นว่าข้างในสับเซตมันมีอะไรบ้างไอ้คำว่าสับเซตของ A เนี่ยมันไม่มีสัญลักษณ์แทนนะเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเป็นฟอร์มเต็มอย่างนี้ เวลาเราแจกสับเซตเราจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยหนูแจกครบแล้วอันนี้คือเสร็จก็คือวิธีเช็คอันหนึ่งนะก็คือว่าตัวสุดท้ายที่เราเขียนเนี่ยมันจะต้องกลับไปเป็นเซตต้นทางของเรา สงสัยตรงไหนถามได้เลย เนาะ
More, more. I give a second chance to Cupid.